นอกจากความกังวลใจของชาวไทยพวนบ้านกลาง ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ซึ่งอยู่ในพื้นที่โครงการประตูระบายน้ำศรีสองรัก ซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้เพื่อดำเนินโครงการ ยังมีสื่อมวลชนชาวเวียดนามที่ให้ความสนใจติดตามประเด็นนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ เนื่องจากพวกเขามองว่าหากมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับแม่น้ำโขง ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศสุดท้ายก่อนที่แม่น้ำโขงจะไหลลงสู่ทะเลจีนใต้นักข่าวพลเมืองคุณชัยรัตน์ จิโรจน์มนตรี ติดตามเรื่องนี้มาสื่อสารค่ะ
ในฤดูแล้งของทุกปี แม่น้ำเลยจะลดระดับลง ชาวบ้านจึงพากันมางมหอยงมกุ้ง เป็นอาชีพเสริมหลังจากการทำไร่นา แต่อนาคตอันใกล้ สายน้ำกำลังจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขนานใหญ่ เมื่อรัฐบาลทำการศึกษาความเป็นไปได้ที่จะสร้างประตูระบายน้ำศรีสองรัก กั้นปากแม่น้ำเลยที่เป็นจุดเชื่อมต่อกับแม่น้ำโขง เพื่อเป็นต้นทางในการดึงน้ำจากแม่น้ำโขงเข้าสู่แผ่นดินอีสาน ภายใต้โครงการผันน้ำโขงเลยชีมูล
แล้วก็จะ เป็นท่อไปก่อนครับเป็นท่อผ่านน้ำนะครับ ก็ลอดไป ที่แล้วก็ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตร ไปโผล่ที่ตำบลศรีสองรักนะครับ ก็คือจะลอดแม่น้ำเลยไป
ที่บ้านกลาง ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน เป็นชุมชนชาวไทยพวนแห่งเดียวในจังหวัดเลย ซึ่งเป็นหนึ่งในชุมชนที่จะได้รับผลกระทบจากการสร้างประตูระบายน้ำศรีสองรัก ชาวบ้านได้สะท้อนข้อกังวลต่อคณะสื่อมวลชนที่ลงพื้นที่ว่า บ้านกลางตั้งอยู่บนแอ่งกระทะ มีเนินเขาล้อมรอบ จึงกังวลว่าการปิดกั้นแม่น้ำเลย อาจจะทำให้น้ำท่วม กระทบต่อวิถีการหาอยู่หากินของชาวบ้าน
ปล่อยลงมาเพื่อน้ำโขงหนุนขึ้นน้ำเลยก็มา แล้วประตูเฮา เปิดก็บ่ได้ ถ้าเปิดก็โดนน้ำโขงแล้วชลประทานน่ะอีแก้ไขยังได ชลประทานก็ตอบเฮาบ่ได้ว่าอีเฮ็ดไปนำอีศึกษาไปนำคือไอ้ตุกว่าหั่นล่ะ
ประตูระบายน้ำศรีสองรัก ถือเป็นระบบเชื่อมต่อสำคัญในการสูบน้ำโขงเข้าสู่ระบบผันน้ำที่วางไว้ ซึ่งชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่า เหตุใดจึงมีการแยกส่วนออกจากโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูล ซึ่งทำให้การสร้างประตูระบายน้ำไม่เข้าเกณฑ์ที่จะต้องทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA การสูบน้ำจากแม่น้ำโขงขึ้นมาใช้ในปริมาณมหาศาล ย่อมส่งผลพวงต่อนิเวศแม่น้ำ จึงทำให้สื่อมวลชนเวียดนามเดินทางมาติดตามโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลร่วมกับคณะสื่อมวลชนไทย
How to say,
ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวเวียดนามให้ความเห็นว่า การตัดสิน ใจเดินทางมาในครั้งนี้
just a lot of impact on the from the Mekong River to the
เนื่องจากในเวียดนาม กำลังมีความกังวลอย่างมากต่อโครงการพัฒนาในลุ่ม
people
แม่น้ำโขง
on the lower stream,
เนื่องจากเวียดนามเป็นประเทศที่
because Vietnam is at the lower stream,
อยู่ท้ายน้ำ จะต้องเป็นผู้ได้ รับผลกระทบโดยตรงจากความเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขง
the quality of water and control water from the dam.
ด้านผู้สื่อข่าวจาก BBC เวียดนามกล่าวว่า
I have spent 3 days with the local community
ขณะนี้เวียดนามต้องเจอกับ ภัยแล้ง ภาวะน้ำขึ้นน้ำลงผิดปกติ
of
และปัญหาการรุกคืบของน้ำเค็มอย่างหนัก
Loi Diversion Project, and I think that
แต่ชาวบ้านและเกษตรกร
it's very important to make the local farmers to understand what will be the impact
ในพื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ของเวียดนาม ยังไม่เข้าใจว่า
directly to them.
ความแปรปรวนที่เกิด ขึ้น
As a Vietnamese reporter,
มีสาเหตุมาจากอะไร
we care that
ดังนั้นก็ตั้งใจจะนำข้อมูล
what will the water will come from the
ที่ได้จากการลงพื้นที่ กลับไปสื่อสารให้คน เวียดนาม
other country to our country, because
ได้เข้าใจ ว่ากำลังเกิดอะไร ขึ้นกับแม่น้ำ
Mekong Delta is suffering very hard from the
โขง ส่วนผู้สื่อข่าว จากแม่โขงคอมมอนมองว่า
Vietnam, Laos, Cambodia, and Thailand
พื้นที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงใน
together signed a Mekong Agreement
เวียดนามเป็นแหล่งผลิตข้าวและพืช ผลทางการเกษตร
in which
สำคัญของโลก
they said that every
ดังนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจึง เป็นปัญหาที่ประชาชนในลุ่มแม่น้ำโขง
activity that affect to the Mekong
ต้องตระหนักร่วม
or to the tributary of
กัน โดยเฉพาะการปฏิบัติตามข้อตกลงของคณะกรรมาธิการ
Mekong must be agreed by all four countries.
แม่น้ำโขง 4 ประเทศ ซึ่งระบุว่าทุกกิจการหรือโครงการพัฒนาที่จะเกิด
So
ขึ้นบนลุ่มแม่น้ำโขงจะต้องได้รับการ
up until now,
ยอมรับจากทุกประเทศ
I'm worried that the agreement.
ชัยรัตน์ จิโรจน์มนตรี นักข่าวพลเมือง สำนักข่าวชายขอบ รายงาน
แม่น้ำโขงเป็นทรัพยากรร่วมของประเทศที่ไหลผ่านทั้งไทย จีน ลาว เวียดนาม กัมพูชา และเมียนมา ดังนั้นการใช้น้ำโขงจึงต้องเกิดขึ้นบนความรับรู้ร่วมกันของ 6 ประเทศที่ไหลผ่านค่ะ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่านทาง facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ